ครับครับวันนี้เล่น กลับมาย้อนมาเล่นหม้อไฟความสุข หม้อไฟของความสุขอืม ชาบูของความสุขนี่มา นี่ก็คือนี่ ชิวๆเลย ก็ นี่ ก็ เรือกำลังเล่นเล่นอัพไปเรื่อยอยู่สนุกดีเกมมันแบบเล่นเพลินๆ เล่นฆ่าเวลาสนุกดี เออ มันก็ไปต่างๆได้ต่างๆย้อนวันวานย้อนวันวาน ย้อนวันวานย้อนวันวาน ย้อนวันวานย้อนวัน อันนี้ อันนี้ก็เราก็ ก็คิดค้นสูตรอาหาร ใช้เพชรอัพได้ก็นั่นแหละอัพไปเรื่อยๆ อืม อืม อัพ อัพ ของต่างๆอัพไปเรื่อยๆ เล่นหลายเกมชิวๆ อัพไปเรื่อย ชิวๆย้อนวานย้อนวาน ประมาณนี้ประมาณนี้เจอกันเจอกันทุกคนเจอกันไปละ